โปรดีโปรแรงต้อง MG ช.เอราวัณ สวัสดีครับ ผมเซลเฟย MG ช.เอราวัณนะครับ วันนี้อเฟยอยู่กับกระบะแคปเตี้ย MG Extender ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ภายในกว้างเปิดแคปได้ โปรโมชั่นพิเศษ ดาว หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง แปดพัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ พร้อมของแถมแบบจัดเต็ม สำหรับลูกค้าที่สนใจรถ MG มีโครงการจะออกรถภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ สามารถทักหา MG ช.เอราวัณได้เลยครับ ไว้เจอกันครับ